กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนว่าสูตรใดเขาแน่ผู้ใดเขาแน่เนาะค่ะ ซึ่งอ่า บ่ทันได้อัปเดตพี่น้องเนาะค่ะบ่ทันได้อัปเดต ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสูตรใด บ่ว่าจะเป็นอ่า ลาวพัฒนารัฐบาลไทยหรือว่าสามน้อยเนาะค่ะเฮาเฮ็ดเฮาเว้าไปตามสูตรเนาะค่ะส่วนสิมาหรือบ่มาจังใดก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแอดกับพี่กับน้องอ่ามักกะจัดคัดกะผ่านเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งสูตรลาวพัฒนาเมื่อคืนของผู้ใดเขาแน่เนาะค่ะ อ่า ลาวพัฒนาอันนี้มันสามน้อยเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ผลของลาวเมื่อคืนนี่ก็คือ นะคะกระดาษกับ เอ ซี บางหลายกับปิ้นไปทั่วทีบ ห้าหนึ่งสามหกเนาะค่ะผลเมื่อคืนสี่โต ของเฮาเฮาเป่าเรื่องสี่โตเนาะค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้แอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่สามสี่ห้า มาสองโตคือเก่ามาเลขสาม กับเลขห้า อ่าวิ่งลูด แอดกระจับสามกับแปดชนกันอยู่ที่เลขสามมาเลขสาม ของเฮาจับหอดสามหาเพราะว่าเฮาจับเลขแค่สี่คู่เท่านั้นเลขว่าหลายคู่เนาะค่ะอ่าไปบ่ถึงดวงดาวพี่น้องได้หอดสามหาเนาะสำหรับเลข เอฟ ซี รุดเนาะค่ะรุดก็คือรุดเดินก็คือเดินเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เดินดีมาหลายงวดคือกันพี่น้องเนาะค่ะ แอดเจ้าออกก่อนเนาะค่ะ ส่วนของเซียนพันแท้เนาะค่ะเซียนสารคามเซียนลาวพัฒนา เมื่อคืนนี้หันไหหากับเก่า นะคะ ห้ามาของเพิ่นไปได้ตัวตัดได้ค่ะเพราะว่าหางเดียวถ้าเข้าอยู่ตรงนี้เราจะจับว่าเข้า ห้าหนึ่งสามหก อ่ามี เอฟ ซี ใดกันหลายอยู่ค่ะทักมาขอบคุณอยู่นะคะสำหรับตัวตัดนี่นะคะ ถ้าเป็น หกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ มันกับพ่อแมนอีกละเนาะค่ะมันเป็นสามหกเนาะแอดกับมัวไปแล้วเนาะค่ะ เอาไปเบิ้งที่ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า วางที่หกกับเจ็ดเมื่อคืน ได้ที่เลขหก ของน้องตาได้เป็นตัวกลับที่ห้า หนึ่งสามหกของน้องตาเป็นหกสามเนาะค่ะ เป็นหกสามชนกันกับเซียนสารคามอยู่ที่เจ็ดหาบ่มา อ่ามือก้อนนี่ชนกันอยู่ที่หนึ่งสี่ของผู้หนึ่งเข่าตัวตรงผู้หนึ่งเข่าตัวกลับเนาะค่ะ เอามันก็มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมันก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรสิบหน่วยอ่าแอดเอาสูตรใดลงแน่มันเดินจากสูตรบอนะคะ ขออนุญาตเอาออกก่อนเนาะค่ะ เอาเด่นบนล่างก่อนเนาะค่ะ เอาเด่นบนล่างก่อน เด่นบนล่างแอดลงหมู่บ้านรู้สึกว่าจะเป็นสามสูตรบ่ค่ะ เดินมาจังสี่เลยพี่น้องก็จะเห็นหลายทันอยู่เนาะค่ะ อ่าที่แอดเอาลงเนาะค่ะ เด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างก็จะเดินมาจังสี่หมู่บ้านนี่เขาอยู่ที่เลขห้านะคะ เข้าอยู่ที่เลขห้า ผลออกที่ ห้าหนึ่งสาม หก เนาะค่ะ ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าที่เลขห้าอันนี้ สูตรนี้นี่มาได้ที่บนล่างนะคะ มาได้ที่บนล่าง สูตรนี้ก็เด่นบนล่างคือกันพี่น้องเบื้องหัวขอเด้อค่ะ กะมาอยู่ที่เลขอ่า หกเนาะค่ะที่สามหก พี่น้องเบื้องหัวขอเด่นบนล่างเนาะค่ะเด่นบนล่าง เดินต่อเนาะค่ะ เดินต่อ ผลออกที่ ห้าหนึ่งสามหก ผ่านเนาะค่ะ อ่าสูตรหนึ่งได้ห้าสูตรหนึ่งได้หกผลออกหาหนึ่งสามหกเนาะค่ะ แอดลงเมื่อวานจักสูตรพี่น้อง เข้าทุกสูตรบ่อ่าสูตรนี้ก็เข้าชนกันที่เลขห้าเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าที่เลขห้า ห้าหนึ่งสามหกเนาะค่ะ หนึ่งสามหก ค่ะเด่นบนล่าง ยังบ่ทันหลุดจากสูตรนะคะสามสูตรสูตรนี้ก็ยังเข้าอีกแอดเห็นมันหลุดแอดก็เลยบ่ได้เอาขึ้นเทียบชนแต่ได้เฮ็ดลงให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะ เข้าที่เลขหก ผลออกที่ห้าหนึ่งสามหก สี่สูตรนี่แอดเอาลงมันเข้าเบิดแล้วค่ะนี่พี่น้อง เนาะค่ะ ห้าหนึ่งสามหก เข้าทุกสูตรเลยต่อค่ะ สูตรนี้เข้าหก สูตรนี้เข้าเลขห้านะคะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง นะคะ เห็นบ่ค่ะ สูตรนี้เขาทั้งนี้เขาเลขห้า ทั้งนี้เขาเลขหก เนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าที่เลขหก สูตรนี้ก็เข้าที่เลขห้าแสดงว่าเมื่อวานชนกันอยู่ที่เลขห้ากับเลขหกเนาะค่ะ หาสองสูตรหกสองสูตรแต่แอดเพิ่นไปมักเลขแปดเห็นบ่ค่ะอ่าแอดมักก็บ่ใช่ว่ามันจะเข้าสู่งวดเนาะค่ะแอดก็ย้ำพี่น้องอยู่ตลอดเนาะค่ะ อ่าเลขมักก็แม่นว่าอาจจะมาได้ทุกงวดเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรสิบหน่วยล่างเนาะค่ะ เลขล่างออกที่ห้าหนึ่ง ไปดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนเนาะค่ะ สิบหน่วยล่างหลุดเนาะค่ะสูตรนี้ หลุด สูตรนี้เข้าที่เลขหนึ่งเนาะค่ะ สูตรได้เข่าก็เดินต่อสูตรได้หลุดก็ เอาออกเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง ห้าหนึ่งสามหก เนาะค่ะ เข้าที่เลขหนึ่ง เอา สิบหน่วยล่าง เดินตะหน่วยเด้อนี่พี่น้องซ่อมเอาเด้อ เห็นป่ะค่ะ เดินตะหน่วย เดินตะหลักหน่วยเห็นป่ะค่ะ สูตรนี้เข้าที่เลขห้า สองสูตรนี้ประกบกันได้ตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ ห้าหนึ่งสามหกเนาะค่ะ เข้าที่เลขห้า เดี๋ยวแอดเบิ้งสองสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ ที่บ่หลุดเมื่อวานนี้แอดเอาลงทั้งเบิดชุด สิบหน่วยล่างรู้สึกว่าจะเป็นสี่สูตรบ่ค่ะ สี่สูตรหลุดสองเนาะค่ะสูตรนี้ก็หลุด แต่สูตรนี้ อ่าบ่หลุด สูตรนี้สามมือเข่าแต่หลักหน่วยเนาะค่ะ เข่าแต่หลักหน่วยพี่น้อง เดี๋ยวแอดเอา นี่ถาบลงก่อนมันเบิ่งยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ เข้า จังสี่เนาะค่ะเอาลงสี่สูตร นะคะเดินอยู่สองสูตรสองสูตรก็จะเดินไปต่อเลยล่ะค่ะสูตรที่รุดก็คือเอาออกเท่านั้นนะคะ ที่ล่างอ่ามันชนเลขหา สิบหน่วยบนล่าง มันชนกันอยู่หากับหกเนาะค่ะมันมาชนชุดล่างชุดหาสี่เมื่อวานนี้นะคะที่เลขหา จะเดินต่อบ่พี่น้อง ค่ะจังว่ากันต่อนะคะ ว่าจะไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะสำหรับสูตรแนวทางต่างๆอ่าสูตรมันมีหลายพี่น้องค่ะมันก็จะมีทั้ง ผิดทั้งถูกเป็นธรรมดาเนาะค่ะแอดก็พยายามอ่าแกะพยายามหาวิธีทำที่อ่ามันสิพาพี่พาน้องเดินได้เนาะค่ะ อยากให้ได้โชคได้ลาภพี่น้องนะคะมันบางครั้งมันก็เกินกำลังว่าดวงของแอดมันบ่ถึงเนาะค่ะ ดวงของแอดมันบ่ถึงมันก็เลยพาพี่พาน้องไปบ่ถึงฝัน แต่ชุดเต็มของน้องตากับเซียนก็ยังเข้ากันอีกเป็นงวดมือที่สองนะคะมือนั้นก็เข้าน้ำกันที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเมื่อคืนนี่ของน้องตาเข้าตัวกลับหกสามของเซียนสารคามไปได้ตัวตัดหาหนึ่งก็คือเข้าบนรางเนาะค่ะ อ่าตัวเลขแนวทางของทางช่องเฮาก็บ่ได้ว่างหลายจะมีแต่น้องตาผู้เดียวที่ อ่า หกคู่นะคะเพราะว่าแอดเคยตัดลงมาไว้สี่คู่ เอฟ ซี ว่าอย่าตัดของน้องตาเด้อแอด เพราะว่าตัวตัดมันชอบไปออกตัวตัดเพราะว่าเขาเบิ่ง เอฟ ซี เขาก็เบิ่งออกเนาะค่ะพี่น้องว่าลักษณะตัวตัด กับตัวมามันไปจังไดมาจังไดเนาะค่ะ มันตัวเลขมันจะสเต็ปมันจะไปจังสี่จังสี่กะแม่นความ เอฟ ซี ว่า อ่าตัดก็คือออกบ่ว่าจะเป็นสามน้อยหรือลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทย มีของน้องตาผู้เดียวที่ว่างหกคู่ ของเซียนสารคามกับของแอดจิตจะเหลือแค่สี่คู่ทุกแนวทางเนาะค่ะ ถูกแนวทาง อ่าตะกี้ของเซียนสารคามเพิ่นก็ว่างหกคือกันเนาะค่ะว่างหกคือกันเพราะฉะนั้นก็เอาตามตามหน้างานตาม อ่าความ ถ้าเป็นไปได้ทั้งอยากได้เฮ็ดคู่เดียวโคโลพี่น้องเพราะว่าอยากประหยัดต้นทุนซอยพี่ซอยน้องเนาะค่ะ มื้อนี้ฮ้อนสุดๆโทรศัพท์กำลังจะดับอีกแล้วเอาขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ